ถ้าตรงนี้มีเลขสองนะโอ้โหเนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับเป็นหน้าลบหลังอะ เนี่ยเท่ากับห้าสิบเจ็ดเลยแล้วก็เอาตรงนี้ไปแทนค่า มันก็ไม่ได้อยู่เอาไปแทนค่ามันก็เป็นลบหนึ่งกำลังสองมันไม่เท่ากับอีกง่าย อันนี้คิดได้เด่น ไม่ใช่ เนี่ยยากง่าย เปลี่ยนเป็นอะไร
X
x ดีกว่าเพราะ x ไม่มีลบนะเป็น x เท่ากับอะไร เท่ากับอะไร
ลบหนึ่งบวก y
ลบหนึ่งบวก y แต่ก็อย่าไปเอาลบหนึ่งบวก y เป็น x เท่ากับอะไร
y
ซึ่งมันจะมีเครื่องหมายเดียวก็เป็น y อะไร
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้มีพลาดบางคนมีพลาด นะพยายามนี่ดูยากนี่ง่ายก็แทนกลับเข้าไปแทนที่อะไร แทนที่อะไร แทนที่ x แทนที่ x ทุกตำแหน่ง ก็เป็น มันก็แทน y ลบหนึ่งกำลังสอง ลบ y ลบหนึ่งคูณอะไร แทนที่ x คูณอะไร เนี่ยแทนที่ตรงนี้ เห็นไหม ก้อนเนี้ยไปแทนงงแทนเนี่ย แทนที่ x ไง ตอนนี้ก็คือ x
หนึ่ง
นี่ก็คือ x นี่ไง นี่ไง เอาวงกลมใหญ่ไปใส่วงกลมเล็กเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้ก็เหลือคูณอะไรคูณ
Y
y บวก
Y
y ทั้งสองเท่ากับห้าสิบเจ็ดนี้ อืมเรียนต่อ นี่ลุยตรงนี้นี่ลุยเข้าไป บวกกับ y เกียร์เยอะเลยเนี่ย แต่ลุยดีๆนะเดี๋ยวก้อนนี้ได้เท่าไหร่ y ทั้งสองลบ
หนึ่ง
สองสองหน้าหลังสองคูณหน้าคูณหลัง ก็ หน้าหลังเป็นเลขหนึ่งกับ y ก็เป็นสอง เป็นอะไรเป็น y แล้วมีสองอยู่ถูกไหมเนี่ย ยังงงไหมเนี่ย เอองงอีกอ่ะสองคูณหน้าคูณหลัง
อ๋อ
ฮัลโหล ยังครับเดี๋ยวสักคือตรงเวลาครับสี่โมงครึ่งครับสี่โมงครึ่งมันมันสี่โมงเด็ดๆนิดๆครับครึ่งนิดๆนะครึ่งกว่าๆโอเคโอเค ทำทำต่อไปได้ อะไรบวก หลังกำลังสอง หนึ่ง นี่ก้อนนี้ แล้วทำไรไปลุยเข้ามาเนี่ย ไอ้มีลบอยู่ข้างหน้านะมีลบสองตัวนี้เคลียร์ก่อนนะนี่ นี่ แล้วทำไร y กำลังสองลบอะไร ลบ y ดีนะมันจะผิดตรงเนี้ยแล้วก็บวกกับก้อนนี้ y กำลังสองเท่ากับห้าสิบเจ็ดเยะ เคลียร์ y กำลังสองลบ สอง y บวกหนึ่งลุยเข้ามานี่นี่ บวกไม่ใช่บวก
หนึ่ง
ลบ y กำลังสองแล้วก็บวก
Y
y บวก y กำลังสองเท่ากับห้าสิบเจ็ด
Y สอง ห้าสิบ
นี่ลบ y กำลังสองกับ y กำลังสองมันหายไป ก็เหลือแค่ y กำลังสอง แล้วก็ลบ สอง y บวกหนึ่ง แล้วอะไร ลบสองบวกหนึ่งเหลือ
เหลือหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
เออลบหนึ่ง y ก็คือลบหนึ่ง y แล้วก็หนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวเดียว ห้าสิบเจ็ด ก็คือหนึ่งมาลบกับห้าสิบเจ็ด
เหลือ
ห้าสิบ
บวกห้าสิบหก
อ่าก็ลบห้าสิบหกเท่ากับศูนย์ ทำไมเล่า
ห้าสิบเจ็ด ลบหนึ่ง
เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นลบห้าสิบเจ็ดแล้วก็มีบวกหนึ่งอยู่อะลบห้าสิบหก
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ก็ฝึกน้อยอีกนิดเลย
ไม่ค่อยได้ฝึก
ใช่ฝึกน้อยทำไม ได้ครูเสียดาย ไอ้แค่ลองก็ยังโอเคนะเนี่ย มันเริ่ม อีกเคิร์ฟปรับพื้นใหม่ นี่สองสามเลย นี่เท่าไหร่แปดเจ็ดห้าสิบหก ง่ายมาก อะไร บวกแปดลบแปด ลบเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ด นี่เป็นลบหนึ่ง
ลบแปดลบแปด
เออลบแปดบวกเจ็ด y ก็เท่ากับแปดกับลบเจ็ด ลบเจ็ด ร้อยทั้งร้อยอ่ะผิดบรรทัดแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยผิดตรงนี้ ไม่แม่นเครื่องหมาย ก็แทนค่า ก็ไปไปแทนเองเนาะ ไปแทนเองเนาะแทนในเนี้ย
ค่ะ
แต่แต่ครูถ้ามีเวลาครูอยากจะบอกว่าไปแทนในนี้เนี่ยถ้าตัวเนี้ยไปแทนในเนี้ย ลองไหม คำตอบของข้อนี้มันคือคำตอบนี่นะ คือมันก็ต้องเข้าใจ เนี่ยมันคือเนี้ย เธอคิดว่าได้สองคำตอบแล้วเนี่ย ได้ได้ y สองตัวเนี่ยไปแทนในไหนก็ได้จริงไหม จริง แต่ข้อนี้ ถ้าไปแทนในสองเนี่ยมันก็ได้ไปสองคำตอบโอเคผ่านเลย แต่ถ้าไปแทนในหนึ่ง ดูนะมันจะเป็นอะไร ถ้าไปแทนในหนึ่งมันจะเป็นอะไร บางคนไอ้ไส้ลอยก็เลยมาถามกูว่าแทนในไหนอาจารย์พอเสร็จแล้ว มันจะไปแทนในไหน บอกแทนในสองที่เลย ถ้าแทนในหนึ่งมันจะเป็นอะไร x กำลังสอง ลบ
เอก
อันนี้คือ y เท่ากับแปดก่อนนะ y เท่ากับแปดก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็น
เจ็ด
ลบ แปด x เนี้ย บวกกับอะไร หกสิบสี่เท่ากับ
ห้า
ห้าสิบเจ็ด เนี่ยแล้วไปได้เป็น x กำลังสอง ลบ แปด x
สี่
ย้ายไป
ห้า
บวกหกสิบสี่ลบห้าสิบเจ็ดเท่าไหร่ สี่ห้าหกเจ็ดเหลือ
เจ็ด
เหลืออะไร
เจ็ด
เหลือเจ็ดเท่าเนี่ยเท่ากับศูนย์ y หนึ่งตัวจะได้ค่า x กี่ตัวเนี่ย
สอง
สองตัวเลยเนี่ยเบ่งออกมาสองตัวก็จะเป็นอะไร x
เจ็ด
อันนี้ก็เป็น ลบเจ็ดไง
ใช่
อ่ากับ x อะไร
ลบแปดลบหนึ่ง
ลบ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ก็เท่ากับ
หนึ่ง
เจ็ดแล้วก็
ลบหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนะวัน y สองตัวได้ค่า x สองเอ่อ y หนึ่งตัวได้ค่า x สองตัวมันก็จะเป็นสองตอบเป็นเจ็ดกับแปดแล้วก็เป็นหนึ่งกับแปด
โอ้
เห็นไหม อ้าวนี่มาจากไหนเห็นไหม
อืม
คำตอบมันตอบนี่เนี่ยแต่นี่หนึ่งนี่ถูกต้องแต่เนี่ยจากไหน อันเนี้ยหนึ่งตัวได้สองค่า แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็เท่าไหร่ y เท่ากับอะไร ลบเจ็ด แทนค่าในไหน x กำลังสองลบ x y บวกฟังไปก่อนนะเท่ากับห้าสิบเจ็ด x กำลังสอง แทนตรงไปที่ y และเป็นอะไร บวก
เจ็ดลบ
ลบ
เจ็ด
ลบกับลบได้บวก
เจ็ดเอ็กซ์
เจ็ด x เออแล้วก็ บวกอะไร สี่สิบเก้าลบยกกำลังจะได้บวกนะเท่ากับห้าสิบเจ็ด x กำลังสองบวก เจ็ด x อะไร สี่สิบเก้า เราติดอ่ะลบอะไร มันก็คือตัวเดิม
เหลือหก ได้หก
ลบเลยนะ
เจ็ด
แปดได้แปด
สี่สิบเก้าลบห้าสิบเจ็ด
ได้แปด
แปดเนี่ย
แปด
ได้นี่นี่มีลบก็ต้องลบสิลบแปดถูกไหม เออ เออแล้วได้อะไร
เอ็กซ์บวกแปด
x บวกแปดกับ x
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งพอบวกกันได้บวกเจ็ด x ก็ได้เท่ากับลบแปด x เท่ากับ
หนึ่ง
เท่ากับหนึ่ง y หนึ่งตัวได้ x สองค่าก็จะมีลบแปดกับ ลบเจ็ดกับแล้วก็อะไรหนึ่งกับอะไร ลบเจ็ด คำตอบจริงๆมันต้องเป็นอันนี้ มันต้องเป็นก้อนนี้ ถ้าแทนในสมการที่ยากจะได้ทั้งหมดสี่วงเล็บ
อืม
พอได้สี่วงเล็บปุ๊บไม่ผิดนะ ก็ต้องเอาตรงเนี้ยไปแทนค่า ในแต่ละตัวว่าตัวไหนมันใช่คำตอบเปล่า ใช่คำตอบไหม ปรากฏว่าเธอลองนี่ไปแทนนะนี่นะ ลองแทนในนี่นะ ใช่ไหมเนี่ย คือขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการตรวจสอบจะเป็น x เป็นอะไร x เป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ด ลบอะไร y นี่ดูตรงนี้ เจ็ดลบอะไร แปดเท่ากับ ลบหนึ่งจริงไหม จริงไหม เจ็ดลบแปดอ้าวอ๋อไม่ใช่ใช่เพราะนี้มันเป็นคำตอบอยู่แล้ว ตัวที่เป็นคำตอบคือตัวนี้ คือตัว ตัวนี้ถูกไหมตัวนี้กับตัวตัวนี้
หนึ่ง
คือตัวที่มันเป็นคำตอบเนี่ยมันไปแทนในทั้งคู่มันจะเป็นจริง ทำไมตัวนี้ไม่ใช่คำตอบเพราะอะไร เพราะมันไปแทนใน x ลบ y เท่ากับลบหนึ่งเป็นจริงไหม เนี่ย x เท่ากับหนึ่งแล้ว y เท่ากับอะไร
ลบแปด
เอ่อ y เท่ากับแปด หนึ่งลบแปดเท่ากับลบหนึ่งไหม
ไม่
ไม่เท่าเห็นไหมตัวนี้ก็เลยถูกตัดออกไม่ใช่คำตอบไง อืมตัวนี้มันเป็นคำตอบมันแทนในทั้งคู่เป็นจริงอยู่แล้วแต่นี้ได้หนึ่งคำตอบมันแทนในในอะไรใน x ลบ y มันจะไม่เท่ากับลบหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นอะไร y เป็นลบเจ็ดอันนี้มีลบก็เป็นบวกเจ็ดเท่ากับไม่เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ก็เลยไม่ใช่คำตอบสรุปไงเนี่ยสรุปยังไงเนี่ยสรุปแล้วถ้าสมมติได้ค่าแทนค่ากลับเข้าไปแล้วได้ค่า x หรือ y แทนควรแทนไปในไหนแทนไปในหนึ่งหรือสองก็ได้ใช่ไหมเออถ้าแทนไปหนึ่งจะเกิดกี่คำตอบสี่คำตอบเพราะเป็นกำลังสองไงพอได้สี่คำตอบปุ๊บอย่าไปเชื่อมันทั้งสี่คำตอบต้องเอาคำตอบทั้งสี่ทำอะไร
แทนค่า
แทนค่าแทนแล้วมันต้องจริงทั้งคู่เอออืมนี่แหละถ้าแทนไปในสองมันก็ได้คำตอบเลยสองค่าเนี่ยเออใช่เข้าใจไหมเนี่ยคือเด็กบางคนจะสงสัยว่าทำไมต้องแทนในสองด้วยอาจารย์หนึ่งไม่ได้เหรอหนึ่งก็ได้แต่หนูต้องไปส่งคำตอบเพิ่มเติมถ้าแทนในความจริงแทนทุกข้อมันแทนในสองไม่ได้นะบางทีมันต้องมีแทนในหนึ่งก็ได้สี่คำตอบแล้วมันเป็นจริงหมดเลยนะทุกข้ออีกข้อไหมจะไปยัง